สวัสดีเจ้า เกษตรมิ้วเจ้า ณนิชา แปงบุญเลิศ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงหนองล่อง รับผิดชอบตำบลหนองยวงเจ้า วันนี้เกษตรมิ้วก็จะปามาผ่อแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ต้นแบบของอำเภอเวียงหนองล่องนะเจ้า ว่าเปิ้นเยียะอย่างใดพ่อง ถึงเป๋นต้นแบบของอำเภอเวียงหนองล่องนะเจ้า อยู่กับอ้ายบุญฤทธิ์ ชัยยองนะเจ้า เจ้าของแปลงต้นแบบทฤษฎีใหม่ของอำเภอเวียงหนองล่องเฮานะเจ้า สวัสดีเจ้า อ้ายบุญฤทธิ์เจ้า
ครับ
อยากจะถามอ้ายบุญฤทธิ์ว่าในสวนเนี่ยเจ้า ปลูกเลี้ยงอะหยังพ่อง จ้วยเล่าหื้อตางเฮาฟังหน่อยเจ้า
ครับ แปลงนี้ผมทดลองทำก่อน 3 ไร่นะ แต่เดิมเนี่ยมันเป็นที่นา ปลูกนาแล้วมันบ่ได้กำไร ก็เลยเอาแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่นะมาปรับใช้นะครับ โดยขุดร่อง ขุดร่องให้มันสามารถเลี้ยงป๋าได้ตวยนะครับ และบนแปลงนี่ก็จะปลูก แรกๆ นี่จะปลูกมะม่วง แล้วก็เอาบะกล้วยเนี่ย เอาฝรั่งกิมจูเนี่ย เอามาแซมกลางแปลงนะครับ แล้วพอสักระยะหนึ่งอะ พอมันเริ่มหันผลแล้วเนี่ย ก็ราคามะม่วงมันก็บ่ค่อยดีเนาะ ก็เลยตอนนี้ไปยึดส่วนใหญ่ก็เอาเป็นบะกล้วยนะครับ บะกล้วยก๋านะครับ แล้วก็จะมีบะป๊าวที่แซมนะครับ บะป๊าว มีกล้วยนะครับ แต่หลักๆ ก็จะมีเตี้ย แต่ว่าในแปลงนี้ก็จะมีการเลี้ยงเป็ดโตย แล้วก็การทำประมงนะครับ ก็อย่างที่หันก็จะมีเลี้ยงกบนะครับ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุกนะครับ โดยจะแยกบ่หื้อเป็ดเนี่ยมารบกวน ป๋าก็อยู่อย่างโซนนึ่งนะครับ สำหรับด้านขวานี่ก็จะเป็นปลาสะเด็ดนะครับ ด้านนี้จะเป็นปลาดุกนะครับ รายได้ที่ของสวนนี่นะครับ มันจะมีทั้งป๋าทั้งบะกล้วยนะครับ ที่เป็นหลักเนาะ แล้วมันก็ที่เราทำนี่เราก็จะทำให้มันมีหมุนเวียนออกตลอดปี อย่างป๋านี่นะ อย่างป๋านี่มันจะเข้าเป็นฤดูเนาะ หลังจากหมดหน้าหนาวเนี่ยจะเข้าประมาณเดือนมีนา แล้วก็จะไล่รุ่น เมษารุ่น พฤษภารุ่น มิถุนารุ่น อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเวลามันออกมันจะสามารถมีขายได้ตลอด แต่บะกล้วยก๋าเนี่ย ถ้าเราขายบะกล้วยก๋านะครับ เพราะบะกล้วยก๋านี่มันเป็นออกตลอดเนาะ เราขายบะกล้วยก๋าได้ เราก็เอามาซื้ออาหารให้ป๋านะครับ คือมันจะหมุนเวียนกันอย่างเงี้ย มันจะเกื้อกูลกันไป รายได้ประจำก็ จะมีเป็ดนะ ตี้มันรายได้ประจ๋ำวันนะครับ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด ไข่เป็ด
เจ้า
มันมีรายได้กู้อย่างนะครับ
แล้วก็รายได้ตี้ได้มานี่คือ ตี้ปลูกตี้เลี้ยงในสวนเนี่ยเจ้า เอาไปขายตางใดพ่องนะเจ้า
ส่วนใหญ่จะขายเองนะครับ อย่างบักกล้วยเนี่ย ถ้าช่วงไหนตี้มันออกนัก มันก็จะมีแม่ค้าเปิ้นมาฮับนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วจะขายเอง เพราะว่าถ้าเฮาขายเองเนี่ย มันก็จะได้ราคาสูงขึ้น ไข่เป็ดนี่เฮา นอกจากเฮาจะขายไข่สดแล้ว เฮาก็เอามาแปรรูป ทำเป๋นไข่เค็ม เรื่องตลาดนี่บ่มีปัญหา ถึงวันนี้ยังบ่ปอตี้จะส่งหื้อเปิ้นอยู่ บักกล้วยนะ สำหรับป๋านี่ก็ขอซื้อนะ แต่ส่วนใหญ่เฮาก็จะขายเองเหมือนกั๋น คือมันพอเลี้ยงคนในชุมชนนี่ปอละ
เจ้า อย่างในช่วงยุคบ่าเดี่ยวเนี่ย สถานการณ์ผลผลิตพืชผลเนี่ยมันก็ตกต่ำเนาะ ราคามะม่วงลำไยก็ตกต่ำเนี่ย กิจกรรมตี้เฮาทำเนี่ยเจ้า จ้วยหื้อเป๋นตางออกตี้อยู่รอดในสถานการณ์นี้ได้พ่อง จะได้เป๋นตั๋วอย่างหื้อกับคนอื่นตวยนะเจ้า
ครับ ยึดแนวเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ คือเฮาทำบ่นัก แล้วก็เฮามองว่าอะหยังตี้มันบ่มีบ่นักอะ แล้วก็คนมันต้องใจ๊กิ๋น อย่างมะกล้วยเนี่ย 3-4 ปี๋ผ่านมาเนี่ย ราคามันจะอยู่ตี้ 30 บาทตลอด เนี่ย ราคามันบ่ตก มันบ่ได้อยู่ตี้ป้อก๊าคนก๋างเป๋นคนกำหนด เลี้ยงป๋าเลี้ยงกบเนี่ย เฮาฮู้ว่าช่วงอายุมันเนี่ย เต้าอี้ จ๋ำนวนเต้าอี้เนี่ย มันจะกิ๋นอาหารไปเต้าใดเนาะ มันจะเสี้ยงอาหารไปเต้าใด ถ้าเฮาควบคุมมันได้ มันบ่มีความเสี่ยง มันบ่ต๋ายอะหยังเนี่ย มันจะมีแต่กำไรอะ
เจ้า
มันเป๋นงานสบาย เฮาบ่ต้องไปอะหยังมัน ป๋ามันเนี่ย เถิงเวลาก็หื้ออาหารมัน
เจ้า
มันมีความสุข ทำแล้วมีความสุขตวยนะ แล้วก็บ่เสี่ยงกับก๋านขาดทุนนะ รายได้มีตลอดปี๋นะครับ
นี่ก็เป๋นแหมวิธีก๋านนึ่ง แหมตางเลือกนึ่งตี้อ้ายบุญฤทธิ์ได้มาเล่าหื้อเฮาฟัง แล้วก็เป๋นต้นแบบแนวทางตี้คนอื่นสามารถนำไปปรับใจ๊ได้ หื้อเหมาะสมกับพื้นตี้ตั๋วเก่าเนาะ อันนี้เป๋นวิถีของบ้านเฮา เป๋นความสุขตี้เฮาดำเนินชีวิตอยู่จริงนี่นะเจ้า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ้ายบุญฤทธิ์ตวยนะเจ้า ตี้ได้มาเล่าหื้อเฮาฟังนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับ ยินดีครับ